สวัสดีครับท่านผู้ชมวันอังคารที่ 6 พฤษภาคมปี 2568 ผมออกมาจากบ้านหาดอำเภอ ผมได้ปักหมุดมาที่หาดบางเสร่อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีครับ พอเข้าถนนเลียบชายหาดบางเสร่ฝั่งขวามือจอดรถได้ตลอดแนวเลยล่ะครับ เลือกได้ตามอำเภอใจเลยล่ะครับ ว่าจะจอดรถนอนตรงไหนดี บริเวณนี้ก็ดีครับ มีร้านอาหาร เลยไปอีกหน่อยก็จะเป็นอนุสาวรีย์กรมหลวงชุมพร บรรยากาศชายหาดบางเสร่ บริเวณอนุสาวรีย์กรมหลวงชุมพร เลยจากตรงนี้ไปอีกหน่อยก็จะเป็นร้านอาหารริมทะเลใหญ่ๆ 2-3 ร้านเลยไปอีกนิดก็จะเป็นวัดบางเสร่ครับ บริเวณด้านหน้าอนุสาวรีย์กรมหลวงชุมพร ด้านหลังอนุสาวรีย์กรมหลวงชุมพรก็จะเป็นสวนสาธารณะครับ จากอนุสาวรีย์กรมหลวงชุมพรก็จะมาถึงวัดบางเสร่ซึ่งเลยมาแค่หน่อยเดียวเท่านั้น ที่วัดบางเสร่แห่งนี้มีพระเกจิอาจารย์ที่มีอาคมขลังคือหลวงพ่อทองอยู่จันทสาโลอดีตเจ้าอาวาสวัดบางเสร่สรีระของท่านได้เก็บรักษาไว้ที่วิหาร เพื่อให้ศิษย์และผู้ที่เคารพนับถือมาทำบุญกราบไหว้บูชาขอพรกัน ที่จอดรถหน้าวิหารตรงศาลาทำบุญ ตอนกลางคืนผมก็จอดรถนอนอยู่ตรงนี้แหละครับ ทางขึ้นวิหารอยู่ตรงหน้ารถที่ผมจอดแหละครับ ด้านฝามือและด้านซ้ายมือก่อนเข้าวิหาร ภายในวิหาร สรีระสังขารของหลวงพ่อทองอยู่จันทสาโลเก็บไว้อยู่ในโลงทองครับ เมื่อเข้ามากราบไหว้ขอพรกันแล้วก็ออกมาทำบุญข้างนอกกันครับ ทำบุญดอกไม้ธูปเทียนถวายผ้าไตรสังฆทานและซื้อกระเบื้อง เราจะมาเข้าวิหารหลวงพ่อทันใจเพื่อกราบไหว้บูชาขอพรกันครับ อธิษฐานเติมน้ำมันตะเกียงเพื่อให้แสงสว่างนำทางชีวิตของเราครับ ต่อมาก็มาบูชากราบไหว้ขอพรหลวงพ่อทันใจและรูปหล่อเหมือนพระเกจิอาจารย์อาคมขลังต่างๆ และพระสังกัจจาย องค์แรกทางซ้ายมือคือหลวงพ่อผลแห่งวัดบางเสร่ องค์ที่สองคือรูปเหมือนหลวงพ่อปานแห่งวัดบางเหี้ย องค์กลางคือพระประธานคือหลวงพ่อทันใจ เป็นพระพุทธรูปอันศักดิ์สิทธิ์แห่งวัดบางเสร่ ต่อมาก็คือหลวงพ่อสดแห่งวัดปากน้ำภาษีเจริญ ถัดมาก็จะเป็นหลวงพ่ออีแห่งวัดสัตหีบ ส่วนองค์ขวามือสุดคือพระสังกัจจายผู้อุดมสมบูรณ์ด้วยโชคลาภเมตตามหานิยมและสติปัญญาอันเฉลียวฉลาด คาถาบูชาหลวงพ่อทันใจ เสี่ยงทายยกช้างเพื่อความสำเร็จ ด้านข้างวิหารหลวงพ่อทันใจมีห้องน้ำ ตรงทางเข้าวัดถ้าไม่เลี้ยวเข้าศาลาทำบุญก็ตรงเข้ามาแล้วมาเลี้ยวตรงหน้าพระอุโบสถก็ได้ ด้านข้างของวิหารหลวงพ่อทองอยู่ก็ยังมีที่จอดรถได้อีก เป็นที่จอดรถของผู้ที่มาเที่ยวทะเลก็นำรถมาจอดตรงนี้ได้ หรือเลยพระอุโบสถไปก็ยังมีที่จอดรถได้อีก หรือเลยเข้าไปยังมีลานฟ้างก็ยังจอดรถได้อีก ตรงทางเข้าวัดก็มีป้ายบอกทางไปห้องน้ำครับ จากทางเข้ามาเดินตรงไปเลยครับ พอเดินตรงมาก็จะเห็นห้องน้ำอยู่ข้างหน้าครับ ห้องน้ำตรงนี้เปิด 24 ชั่วโมงเลย ทางขวามือคือห้องน้ำชาย ทางซ้ายมือคือห้องน้ำของคุณผู้หญิง มาดูห้องน้ำชายกันครับ ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ ขอให้ท่านผู้ชมช่วยกดติดตามและกดแชร์ให้หน่อยครับ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยขอบคุณครับ ขอให้ท่านผู้ชมมีความสุขความเจริญในหน้าที่การงาน มีร่างกายที่แข็งแรง มีจิตใจที่เข้มแข็งต่อสู้กับอุปสรรคต่างๆนานาที่เข้ามาในชีวิตได้ มีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตและได้อยู่ใกล้ชิดคนที่คิดดีๆ มีโชคมีลาภได้ร่ำได้รวยกันทุกคน สวัสดีครับ บ๊ายบาย